สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องข้อมูลเชิงลึกนะครับ จากบทวิเคราะห์ทางเทคนิคตัวหนึ่ง เกี่ยวกับ BTCUSDT P ครับผม เป็นข้อมูลณเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือตอนนั้นเนี่ย ราคาอยู่แถวๆ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบสองจุดสอง นะครับ ซึ่งมันกำลังเข้าไปใกล้จุดสำคัญมาก ๆ เลย จุดสูงสุดของสัปดาห์ก่อนหน้า หรือที่เขาเรียกกันว่า พี ดับเบิลยู เอช เนาะที่ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม เราจะมาลองแกะดูครับ ว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง ให้เห็นภาพชัดๆกัน แบบไม่ต้องลงรายละเอียดเทคนิคเยอะเกินไปนะครับ
ใช่ค่ะ การที่ราคาขยับไปใกล้ๆ แนวต้านสำคัญแบบนี้ อย่าง พี ดับเบิลยู เอช เนี่ยนะคะ เป็นจังหวะที่น่าจับตามากค่ะ บทวิเคราะห์ที่เราดูกันวันนี้ก็คือ เขาใช้เครื่องมือหลายตัวเลยนะคะ มีทั้งเอ่อ Statistical Trading Setup หรือ เอส ที เอส แล้วก็มี อี เอ็ม เอ กับ Super Trend ที่เป็นที่นิยมกัน แล้วก็มี Ichimoku ด้วย แล้วก็หลัก เอส เอ็ม ซี ไอ ซี ที ที่ดูโครงสร้างตลาดอะค่ะทำให้เราเห็นภาพจากหลาย ๆ มุมมองเลยค่ะ
โอ้ ครับ ครบเครื่องเลย งั้นมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ สัญญาณรวมๆจากเครื่องมือทั้งหมดนี้เอ่อมันชี้ไปทางไหนเป็นหลักครับ
สัญญาณส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเอ่อสอดคล้องกันมากเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าดูในกรอบเวลาสั้นๆ ถึงกลางๆอะค่ะ ตั้งแต่ สิบห้า นาทีไปจนถึง สี่ ชั่วโมง มันชี้ชัดไปที่โมเมนตัมขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งค่ะ คือถ้านึกภาพตามนะคะ ราคาเนี่ยมันวิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ตัว Super Trend ก็เป็นสีเขียวบอกว่าขึ้นอยู่ ราคาลอยอยู่เหนือเมฆของ Ichimoku ซึ่งก็เป็นสัญญาณบวกอีก แล้วก็โครงสร้างราคาแบบ เอส เอ็ม ซี ไอ ซี ที ก็โชว์ว่ามีการทะลุขึ้นหรือ Boss Bullish คือทุกอย่างมันเหมือนบอกไปทางเดียวกันว่าแรงซื้อกำลังมาในช่วงสั้นถึงกลางนี้ค่ะ
อือหือ ฟังดูชัดเจนมากเลยครับ ทุกอย่างไปทางเดียวกันหมด แล้วถ้าเราลองซูมดูเป็นช่วงเวลาล่ะครับ มีความแตกต่างหรือมีอะไรน่าสนใจเพิ่มไหมครับ ในแต่ละ time frame
อ๋อ มีค่ะ พอแยกดูแล้วจะเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างระยะสั้นมาก ๆ พวก สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้คือชัดเจนมาก ขาขึ้นแข็งแกร่ง โมเมนตัมมาเต็ม indicator เกือบทุกตัวก็บอกเหมือนกันหมดเลยค่ะ มีข้อมูลน่าสนใจจาก เอส ที เอส ในกรอบ สอง ชั่วโมงนิดนึง คือถึงแม้ win rate ฝั่งซื้อหรือ long เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่ค่า risk reward หรือ อาร์ อาร์ กลับน่าสนใจตั้ง สองจุดสองแปด นะคะ ก็คือถึงโอกาสชนะอาจจะไม่ถึงครึ่ง แต่ถ้าถูกทางผลตอบแทนก็ดูคุ้มเสี่ยงอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับครับ คือถึง win rate ไม่สูง แต่ถ้าชนะทีก็คุ้ม แล้วระยะกลางล่ะครับ สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ พอมาดูระยะกลาง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ย แนวโน้มขาขึ้นมันเริ่มชัดเจนขึ้น แล้วก็เอิ่มได้รับการยืนยันมากขึ้นไปอีก เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคาที่สำคัญ อย่างที่เขาเรียกกันว่า CHoCH bullish อะค่ะ ซึ่งมันอาจจะบอกว่าตลาดเริ่มเปลี่ยนนิสัยจากที่เคยลงมา เริ่มจะกลับเป็นขึ้นแล้ว แล้วพอมี BOS bullish เกิดซ้ำๆอีก มันก็ยิ่งตอกย้ำว่า เออ เขากำลังสร้างฐานขาขึ้นอยู่นะคะ
เข้าใจครับ ภาพกลางก็เริ่ม confirm แล้ว ภาพยาวล่ะครับ รายวันรายสัปดาห์สัญญาณเป็นยังไงบ้าง
ส่วนระยะยาวพวกกราฟ day หรือ week เนี่ยนะคะ สัญญาณขาขึ้นก็เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้วค่ะ แต่แบบว่ายังต้องการการยืนยันที่ชัดเจนกว่านี้อีกหน่อย แต่มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ เอส ที เอส ในกราฟ day ค่ะ ฝั่ง long เนี่ย win rate สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สูงมาก แม้ว่า อาร์ อาร์ อาจจะไม่ได้สูงเท่าฝั่ง short ก็ตาม อันนี้อาจจะตีความได้ว่าในภาพยาวเนี่ยการเข้าซื้อตามสัญญาณ อาจจะมีโอกาสสำเร็จสูง แต่กำไรต่อครั้งอาจจะไม่เยอะเท่าการเล่นสวนเทรนด์โครงสร้างราคาในภาพยาวก็เริ่มดูเอ่อสอดคล้องกับทฤษฎีดาวที่เป็นขาขึ้นแล้วเหมือนกันค่ะ
อืม สรุปคือสั้นกลางนี่ดูดีมาก แรงกำลังมา ส่วนยาวก็เริ่มตั้งไข่รอ confirm ทีนี้พอข้อมูลเป็นแบบนี้ กลยุทธ์ที่บทวิเคราะห์เขาแนะนำคืออะไรครับ โดยเฉพาะเมื่อราคาอยู่ใกล้ๆแนวต้านสำคัญ พี ดับเบิลยู เอช ที่ หนึ่งศูนย์แปดเก้าเจ็ดสามจุดสาม เนี่ยครับ
ค่ะ บทวิเคราะห์ข้ออันนี้ยังมาไปที่การหาจังหวะเข้าซื้อหรือ long เป็นหลักเลยค่ะ มีแนวทางหลักๆ อยู่ สอง แบบนะคะ หนึ่ง. คือย่อซื้อค่ะ ก็คือรอให้ราคามันย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับสำคัญสำคัญ เช่นแถวแถวๆหมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพันสองร้อย ที่เป็นโซน bullish order block หรือว่าใกล้ๆเส้น EMA ห้าสิบ ในกราฟ หนึ่ง ชั่วโมง หรืออาจจะลึกลงไปหน่อยแถว หมื่นหกพัน หมื่นหกพันห้าร้อย ที่เป็น demand zone อีกโซน แล้วพอราคามันลงมาถึงโซนพวกนี้ ก็รอเห็นสัญญาณกลับตัวเล็กๆ ก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อค่ะ
อ๋อ รอรับแถวแนวรับสำคัญ
ใช่ค่ะ หรืออีกแนวทางคือตามน้ำเมื่อทะลุ คือรอให้ราคาเนี่ยมันเบรกทะลุแนวต้าน พี ดับเบิลยู เอช ที่ หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม ขึ้นไปได้แบบแข็งแกร่งจริง ๆ อาจจะดูว่ามีvolume ซื้อขายเยอะๆ สนับสนุนด้วยยิ่งดี แล้วค่อยเข้าซื้อตามไปหรือ breakout trading นั่นแหละค่ะ โดยมีเป้าหมายถัดไปก็มองไปที่ high เดิมแถวๆ หมื่น หรืออาจจะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ
ครับ แล้วมีแผนสำรองไหมครับ ถ้ามันไม่ผ่านล่ะ
มีค่ะแน่นอน ถ้าสมมติว่าราคาขึ้นไปทดสอบ P W H แล้วเอ่อมันไปต่อไม่ไหว เกิดสัญญาณขายชัดๆ หรือ bearish rejection ก็อาจจะพิจารณาเปิด short สั้นๆ ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นแผนสำรอง
ครับ มีทั้งแผน A แผน B เลย งั้นถ้าให้ประเมินโอกาสรวมๆของวันนั้น ยี่สิบหก มิถุนาตามบทวิเคราะห์นี่ เขาให้น้ำหนักไปทางไหนมากที่สุดครับ
บทวิเคราะห์เขาประเมินว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ราคาจะค่อยๆ sideway up หรือปรับตัวขึ้นต่อเพื่อไปทดสอบแนวต้าน P W H ที่เราคุยกันนี้แหละค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็เพราะแรงซื้อใน time frame สั้นถึงกลาง มันดูแข็งแกร่งมาก แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าแถวแถวๆแนวต้าน P W H เนี่ยเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ อาจจะมีการชะลอตัว ย่อแรงๆ หรือถ้าแรงซื้อไม่พอจริง ๆ ก็อาจจะกลับตัวลงจากตรงนั้นได้เลยค่ะ
ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมแล้วก็แนวทางที่เป็นไปได้นะครับ ที่เราสกัดมาจากบทวิเคราะห์ทางเทคนิคณเช้าวันนั้น สัญญาณส่วนใหญ่ก็ดูจะชี้ไปทางบวกนะครับ โดยเฉพาะในระยะสั้นถึงกลาง แต่ก็มีด่านสำคัญที่ต้องจับตาคือ P W H
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยนะคือสถานการณ์ที่โมเมนตัมสั้นกลาง มันดูดีมากแข็งแกร่งเลย แต่ภาพยาวมันยังเอ่อยังไม่confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วในฐานะคนติดตามสถานการณ์หรือนักลงทุนเนี่ย เราควรจะให้น้ำหนักกับสัญญาณระยะสั้นที่มันชัดเจนมากๆตอนนี้ แล้วเทรดตามโมเมนตัมไปก่อนเลยดีไหม หรือว่าควรจะใจเย็นๆ รอก่อน รอจนกว่าภาพระยะยาวมันจะชัดเจนมากขึ้นจริง ๆ การตัดสินใจตรงนี้มันสะท้อนเรื่องการบริหารความเสี่ยง แล้วก็สไตล์การเทรดของแต่ละคนเลยนะคะ ในภาวะที่ข้อมูลแต่ละช่วงเวลามันยังแบบว่ายังไม่ตรงกันเป๊ะๆ เป็นเรื่องที่น่าเอาไปขบคิดต่อมากๆเลยค่ะ